สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็เราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องเกต2แถวเกต3แถว เกตแข้งเกตมั่ว เกตกำไรพันแข้ง แล้วก็มาถึง EP ที่ 5 จะเป็นอะไรกัน สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็ จะขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเป็นเกตอะไรกัน ส่วนที่คนที่เคยเห็นแล้วก็ เคยเห็นกันต่อไป <laughs> ก็พูดกันไปเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน สำหรับตัวที่ 5 นะครับ รูปที่ขึ้นเห็น รูปที่ขึ้นให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย บางคนก็จะเคยเห็นละ บางคนก็ไม่เคยเห็น แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย เกล็ดเนี้ยผมเรียกว่าไก่แข้งเน่าหรือเกล็ดเน่า ก็คือมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าขี้กากกินแข้งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เกล็ดไก่แบบนี้เนี่ยพูดตรงๆนะ สมัยก่อนน่ะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆอ่ะผมไม่รู้หรอก ผมก็คิดว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่มันก็เป็นธรรมชาติจริงแหละ เอ๊ะเราจะพูดไงเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน เกล็ดตัวนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามสายพันธุ์นะครับเกล็ดตัวนี้เนาะเกล็ดตัวนี้มันเกิดขึ้นจากการป่วยนะ อันนี้ก็เขาเรียกเกล็ดไก่แข้งเน่าแล้วกัน เกล็ดเน่าแล้วกัน ก็คือมันก็จะผุมันจะก่อนเนาะ ตัวเนี้ยความเชื่อสมัยเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าไก่ที่มีแข้งแบบเนี้ยมันจะมีพิษ โอ้ตีเจ็บมีพิษอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลย แต่พอเรามาศึกษาดูดีๆเนาะมาดูดีๆดูดีๆมาลึกๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาผมเข้าใจละ ความเป็นจริงอ่ะไอ้เกล็ดที่มันเป็นอาการแบบเนี้ย มันป่วย มันเป็นขี้กากลงแข้งอ่ะขี้กากลงแข้งแล้วมันก็กินจนเกล็ดมันร่องหมดอ่ะ มันเกิดมามันก็เป็นอ่ะ มันเกิดมาเนี่ยช่วงเด็กๆมันยังไม่เป็นนะพอรู้ตัวผู้ตัวเมียแล้วมันเริ่มเป็น แล้วมันก็เป็นอาการเหมือนกับเป็นขี้กาก แต่ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากแมลงชนิดนึงคล้ายๆแมงวัดแมงวีอ่ะ มันมาเจาะกินเลือดเขาเรียกอะไรตัวอะไรนะผมนึกไม่ออกมันจะเป็นตัวสีแดงๆอ่ะมันมากินเขาเรียกไรเลือดหรือเปล่าไรเลือดไม่ใช่มันบินได้นะตัวเนี้ย มันคล้ายๆแมงวีมันบินได้แต่มันกินเลือดแล้วมันมากินพอมันมากินแล้วคราวนี้มันเกิดการติดเชื้อ แล้วทีนี้มันก็ลาม จนมันกลายเป็นไก่แข้งเน่าประมาณนี้ <coughs> พอมันหายดีมาปุ๊บมันก็เลยแข้งมันก็เลยผุๆก่อนๆแบบนี้ไง ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้เนาะ ก็ ไม่ต้องงงครับไอ้ที่บอกไปเนี่ยคือการเป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งของไก่เฉย มัน ประมาณ100ตัวมั้งที่เคยเห็นนะตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยโอ้มากกว่า100ตัวนะ100ตัวไม่ใช่ละสถิติ ประมาณ1,000ตัวเนี่ยผมจะเจออยู่ตัวหนึ่ง ที่ป่วยเป็นแบบเนี้ย มันจะเกล็ดก็อย่างรูปเลยคือมันก็จะเกล็ดมันก็จะยุ่ยยุ่ยเป็นขุยๆเหมือนกับจะเป็นขี้กากไม่เป็นขี้กาก ตัวนี้เป็นอาการป่วยชนิดหนึ่ง นะครับก็ต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบกันประมาณนี้คืออาการป่วย ทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกศึกษาข้อมูลไปศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์เนาะไก่ผมจะมีปล่อยในสวนด้วยในบ้านด้วยทีนี้ที่สวนเนี่ยมันก็มักจะเป็นแล้วก็มาสังเกตดู ก็เลยเห็น ก็เลยคืออาการเนี้ยคืออาการป่วยของไก่นี่แหละ ป่วยแล้วก็หายมาก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ก็คล้ายๆสะเก็ดเงินกับสะเก็ดทองอะประมาณเนี้ย ก็มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังประมาณนี้เนาะสำหรับ เกล็ดที่ผมรู้จักเนี่ยก็มีประมาณ5เกล็ด ที่เรียงอยู่หน้าแข้งไก่นะก็จะมี เกล็ด2แถว3แถวผสมกำไลพันแข้งแล้วก็จะเป็น ในส่วนของเกล็ดเน่าหรือเกล็ด พิษอะไรประมาณนี้เกล็ดดำๆมืดๆหน่อยอย่างนั้นละกัน ก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ถ้าใครมีความรู้มากกว่านี้ก็ หรือรู้มากกว่านี้ก็เอามาคอมเมนต์ให้ผมได้รู้บ้างแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยพี่มันมีแบบนี้แบบนี้อีกนะ แต่อันนี้เฉพาะเรื่องเกล็ดที่เรียงอยู่หน้าแถวหน้าแข้งไก่นะยังไม่เกี่ยวกับพวกดาวล้อมเดือน กำไลพันแข้งแล้วเป็นยังไง มีอะไรนะบัวบานหัวกลับหรืออะไรเนี่ย แล้วก็อะไรอีกนะจระเข้ขบฟันอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน EP ถัดๆไปแล้วกันว่าเราก็จะมาเข้าถึงเรื่องไสยศาสตร์กัน ไสยศาสตร์โง่เฮงในการดูไก่ว่าเป็นยังไงกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแล้วกันแต่ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็มืดละวันนี้ก็พูดตรงๆนะ5 EP ที่ผ่านมาเนี่ย อัดภายในวันเดียว อัดภายในชั่วโมงเดียวก็นั่งอัดอยู่นี่แหละแต่ว่าอยากจะแบ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบสั้นๆบ้างจะได้ไม่จำเจบ้างเนาะเพราะว่าคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็10นาที10นาที10นาที ก็มาพูดกันแบบว่าสั้นๆบ้างให้ดูกันผิวๆเผินแค่ประมาณนี้เพราะว่าผมมองนะว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักกันละ พวกเรื่องเกล็ดพวกเรื่องอะไรก็แค่เอามาโชว์เพื่อนๆได้ดูกันว่าเกล็ดสวยๆมันมีแบบนี้นะที่ซุ้มผมก็มีแบบนี้แบบนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน EP ถัดๆไปเกี่ยวกับเรื่องของ พวกดาวล้อมเดือนพวกอะไรพวกนี้เขาก็เรียกว่าเกล็ดเหมือนกันเกล็ดที่มีผลต่อความเก่งของไก่แล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกัน โอเคครับ ก็มืดแล้วลำลาเพียงเท่านี้แล้วกันเอาบรรยากาศมาให้ชมครับ อันนี้นะครับซุ้มเล็กๆนะครับซุ้มเล็กๆแต่ไก่ไม่ได้กากๆนะครับไก่เก่งๆนะครับ คุยไว้ก่อนคุยไว้ก่อนครับผม